บุษบา 3 ช่ากันหน่อยแล้ว
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบต้านแรงลม
ดังๆ
ดอกสีแดงน่าชวนชม เราแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
เจอ
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเป็นสาวบ้างไม่ปอง
ชูมือสูงๆ
ใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวยทรงสวยเกินใคร
เชิญเชิญเชิญ
ให้เขาเด่นให้เขาดมให้เขาสม เธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เขาไม่รักเธอแล้ว
รู้ตัวบ้างไหม
พอได้เชื่อและพอได้ชมเขาก็หลงงมงาย ที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคาย ยังหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบต้านแรงลม มีดอกสีแดง
น่าชวนชม ลองแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยแล้ว
สลักใดอยู่ไหนขอเสียงหน่อย เย้เย้เย้ ตระแบก ตระแบกอยู่ไหนขอเสียงหน่อย
เขาก็ทิ้งเธอไป เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เพราะไม่รักเธอแล้ว
รู้ตัวบ้างไหม
พอได้เชื่อนะพอได้ชม อย่าไปหลงงมงาย ที่เขาแลงว่ารักแค่คารมคมคาย เขานั้นหวัง
เขาเต้นได้น่ารักมากเลยนักเรียน
ร่างกายของเธอรู้ไหม
เป็นดอกไม้ เช่เช่
ส่งกลิ่น
หอมหวนรัน อ่ะ โดดสูงๆ โดดสูงๆ
ก้านใบ
เฮ้ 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 โดดสูงๆ โดดสูงๆ เฮ้ เฮ้
เราแมลงมาดม
ทั่วทั้งป่า เช่เช่
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบต้านแรงลม ปลีกดอกสีแดงน่าชวนชม เราแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว